สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีครับวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผลคู่ที่หนึ่งครับคู่นี้ต้องบอกว่าสามยกเจ็ดสิบหนึ่งแล้วนะครับต่อแพงเลยครับ คู่นี้ขาดครับศักดิ์นาคาอบจนครพนมฝ่ายแดงชนะคะแนนฉลามเงินเสร็จฉลามขาวครับเปิดหัวคู่ที่หนึ่งไปแบบก็ ถ้ามองแดงก็คือแดงโชว์หรูนะครับถอยศาสตร์แข้งเหลี่ยมเชิงดีกว่านะครับชั้นเชิงชิงจังหวะได้ดีกว่าเก็บชัยชนะไปครับในคู่แรกศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วก็ผลคู่ที่สองครับคู่สองทศกัณฐ์ช้างนครศรีฝ่ายน้ำเงินครับชนะคะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ คู่นี้ก็ขาดเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกันครับเป็นทรงเดียวกันเลยทศกัณฐ์ช้างนครศรีวันนี้เก่งกว่าครับแล้วก็ชนะไปครับ แล้วก็คู่ที่สามครับผลคู่สามโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มฝ่ายแดงครับชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนขาดอีกแล้วคู่นี้ นะครับสามยกก็สิบหนึ่งก็มีครับแล้วก็คะแนนที่ออกมานี่สี่สิบเจ็ดนะครับสี่เจ็ด สี่เก้านะทั้งสามเสียงเลยนะครับคะแนนออกมาขาดนะครับก็เป็นอีกคู่ที่ต้องบอกว่าไม่น่าจะได้เจอกันอีกครับในเร็วๆนี้และก็ผลคู่เอกคู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายนี่ก็ถือว่าได้ลุ้นนะส่วนตัวมองก็สูสีนะครับแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆครับวันนี้พันศักดิ์ววันทวีฝ่ายแดงครับสามารถเอาชนะคะแนนสันเพชรสอสละชีพไปได้นะครับครบห้ายกจริงๆก็ราคาแดงต่อประมาณ หกหนึ่ง หมดสี่ยกใหม่ๆปล่อยตัวมามีเสมอนะครับแต่เอาจริงยกห้าเข้ามาก็ลองเล่นกันแล้ว สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง ประมาณนี้คู่นี้ก็ถือว่าตามราคาครับแล้วก็ใครที่มองไม่เหมือนกรรมการก็แพ้ไปครับจบเกมครับพันศักดิ์ววันทวีฝ่ายแดงชนะคะแนนสันเพชรสอสละชีพครับสรุปผลศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่ที่หนึ่งครับศักดิ์นาคาอบจนครพนมชนะคะแนนฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวคู่ที่สองวันวิเศษลูกบ้านใหญ่แพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีคู่ที่สามโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนคู่สี่พันศักดิ์ววันทวีชนะคะแนนสันเพชรสอสละชีพครับก็คืออีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนแล้วก็ข้อมูลนะครับรายละเอียดอยู่ใต้ description นี้เลยครับ